สบายดีทุกคนสบายดีเพื่อนๆมาเพื่อนๆวันนี้ พามาเบิ้ง รังผึ้ง หรือว่ารังมิมพี่น้อง มีปีนขึ้นเบิ้งว่ามันจะมีหังหรือว่ามุมี หน้านี้บอกว่าหน้าผึ้งเนาะพี่น้องเนาะไป ขึ้นไปเบิ้งเพื่อนๆ มีมันมีเอสต้นมะขาม เดี๋ยวจะเอาอย่างที่เคี้ยวเบิ้งเนาะ พี่น้องว่ามันจะ ต่อยให้ไหมเพื่อน เอาหน้าเพื่อน เดี๋ยวเอา ให้เบิ่งใกล้ๆด้วยเพื่อนๆเดี๋ยว ไปดูใกล้ๆกันเพื่อน นี่ หน้านี้ว่าเพื่อนเอาหน้านี้บอก เพื่อนมันกำลัง ตีลุกวิกอยู่เลยนี่โอ้รังใหญ่อยู่นะ นี่ บ้านเขาเอ้ยมามิมนะ น่าจะเป็นมิมหัวตั้ง นี่ได้ต้นมะขาม นี่ต้นมะขาม โอ้มีหังแล้วมีหังแล้วเห็นไหมเพื่อน เอาจะเอามันดีบ่หรือเปล่าเอาวันนี้ แต่ว่าให้มัน ทำหังใหญ่ๆกว่านี้เนาะ โอ้เหลืองเลยเหลืองเลย โอ้รัก น่ากินเลย เอาแบบสดๆเลยถ้าเอานี่ไม่ต้องใส่ไฟลนไม่ได้ใส่อย่างเลย มือยืดเกือบถึงแล้ว เดือนนี้เดือนอย่างปกติเดือนอย่างเนาะเอาเพิ่งเดือน5เนาะ น้ำหัวมันจะไหลนะสงกรานต์ เมษามันบอกว่าเอาเพิ่ง มันจะได้น้ำหัวเยอะ แม่มันติงดุกดิกดุกดิกเลยพี่น้อง ไป ดู พฤติกรรมมัน แม่มัน ผึ้งอะมันไม่ค่อย ต่อยเท่าไหร่หรอก ถ้าเป็นต่อเรียบร้อยเอาไปเนี่ยผึ้งเราสามารถถ้าเราไม่ทำมันก่อนมันไม่ทำเราหรอก ไปดูใกล้ๆ ขอชมเฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอเบิ้งซื่อๆ โอ้รักเหลืองอ่อยเลยรัก พี่น้อง เป็นยังไง เดี๋ยว ไปดูใกล้นะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์ไปโดนรังมัน
เอาเก็บเลยไหน
<laughs> โทรศัพท์ไปโดนรังพี่น้องมันเริ่มแม่มันเริ่มออกแล้ว
จริง
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอีกทีเด้อ ดูรังมันอ๋อพี่น้อง
เชื่อเข้ามาเลย
เดี๋ยวทำให้แม่มันออกแล้วดูรังมันสักหน่อยนะ
อยากกินแล
พี่น้อง
้ว
โอ้ย ใบยุบยิบยุบยิบเลยพี่น้อง เห็นรังมันไหมเหลืองๆอ่ะ นะโอ้โหน้ำมีน้ำหัวแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่ามีแต่รัง ดูใกล้ๆพี่น้องดูใกล้ๆ
อยากกินแล้วพ่อ
โอ้ ลูกชายบอกว่าอยากกินแล้วอะ ยังไม่โดนต่อยนะพี่น้องมันยังแบบ มันอยู่มันเลี้ยงอยู่ข้างๆบ้านเนี่ย
พ่ออยากกินแล้ว
แต่วันนี้เราไม่ได้เอานะ น่าจะ รออีกสักเดือนหนึ่งรอให้น้ำหัวมันเยอะๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอากัน เดี๋ยวจะพามาดูพฤติกรรมมันทุกวันทุกวันพี่น้อง
โอ้พ่อโอ้ อยาก
เอาวันนี้พอดูแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว ถ้าได้เอาวันไหนจะเอาให้ดูเอาสดๆเลยเอาแบบ บ่ย่านเลย พึ่งพึ่งพึ่ง
ฮะ
พึ่ง
พึ่งเหรอ
พึ่งข้างบน
อ๋อว่าอยู่ว่ามันมีตรงนี้มันไปกินน้ำตรงนี้ตรงนี้
เป็นรังแล้ว เดี๋ยวเอาไว้มันน้ำหัวเยอะๆก่อน
ผมว่าอยู่ผมว่ามันต้องมีใกล้ๆผมว่าอยู่ผมหา
เดี๋ยวค่อยเอามัน
เขาค่อยกินเปล่าไอ้พ่อ
อยู่
กินเปล่า
ผมหาอยู่ว่ามัน ทำไมมันพึ่งมันมีไปกินน้ำแต่ตรงนี้ต้องมี
แค่นี้แหละพี่น้อง
ค่อยไม่กินค่อยไม่กินน้ำมัน
ไปครับ